ไทไท เมาท์ทูเมาท์
กลับมากับไทยไทย
มาค่ะ
Mouth to Mouth นะครับนะฮะเป็นข่าวของพี่แอ๊ด คาราบาวด้วยนะครับกับแบมแบม
อืม
GOT7
ใช่แล้วนะคะแหม่เรื่องนี้ของเราก่อนที่จะไปเมาส์กันนะสายหน้าไมค์ก็จดเบอร์เอาไว้ได้เลยเนาะ
นะฮะ
ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สาม และ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สามค่ะ
ครับผมรวมถึงทาง Facebook ด้วยนะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับยังไงก็ทักทายด้วยนะฮะทุกข้อความเห็นมีสวัสดีพี่แป้งนู่นนี่นั่นด้วยนะ
อืม จ้า ขอบคุณค่ะ
นะครับเออนะฮะทุกทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็มาช่วงของไทยไทย
อ่ะ
Mouth to Mouth นะข่าวนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
อืม ข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นที่ฮือฮานะคะสำหรับเหล่าบรรดาสาวกนะคะอากาเซ่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ชื่อเรียกตัวเองว่าเหมือนเป็นอากาเซ่เนี่ยนะคะ
ชื่อแฟนคลับอ๋อ ครับผม
ของแฟนคลับของหนุ่ม ก็อต เซเว่น อย่างน้องแบมแบมนั่นเองนะคะหลังจากที่ได้อ่านบทสัมภาษณ์นะคะของแบมแบมเนี่ยก็ถือว่าแบมแบมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็นสัญชาติไทยเลยแล้วก็เข้าไปอยู่ในวง
ครับ อ่าฮะ
ก็อต เซเว่น ด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
โดดเด่นแล้วก็มีแฟนคลับทั้งไทยทั้งต่างชาติเนี่ยเยอะมากๆเลยด้วยนะคะน้องเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ในนิตยสารแพรวนั่นเองนะคะฉบับเดือนตุลาคมค่ะก็มีบทสัมภาษณ์ช่วงหนึ่งอะเนาะที่น้องแบมแบมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าเวลาที่น้องเนี่ยเหนื่อยหรือว่าท้อผมเองเนี่ยจะฟังเพลงของพี่แอ๊ด
อืม ครับผม อ่าฮะ ครับผม
คาราบาว
อืม
โอ้ถ้าถ้ามีโอกาสเนี่ยผมเองก็อยากจะร่วมงานกับพี่แอ๊ดบ้างหวังว่าสักวันจะมีโอกาสนั้นนะครับนะคะแหม
ครับผม
พอน้องพูดขนาดนี้ไม่รู้ว่าทางน้าแอ๊ดเนี่ยได้ยินแล้วเขาจะบอกว่ายังไงกันบ้างนะติดตามได้เลยในข่าววันนี้ค่ะ
อื ม ครับผม จากใจครับแอ๊ด คาราบาวนะครับหลังแบมแบม ก็อต เซเว่น อยากร่วมงานด้วย
อื
นะ
ม
นะครับก็เป็นที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันเนาะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแล้วน้าแอ๊ดเนี่ยเขาจะเป็นยังไงถามน้าแอ๊ดเลยครับว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยได้เจอหรือว่า
ค่ะ อืม
ได้เคยมีโอกาส ได้เจอหรือรู้จักกับแบมแบมมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อ่าต้องถามก่อนเนาะ
นะครับ น้าแอ๊ดก็ตอบว่าถ้าถามว่าผมรู้จักน้องแบมแบม ก็อต เซเว่น ไหมก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมก็เคยเห็นเขาเนี่ยผ่านทางทีวีในโฆษณาแล้วก็เห็นในบิลบอร์ดตอนเดินทางที่เห็นคู่อยู่กับน้องลิซ่า
อ่าจะเป็นของเครือข่ายโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งนะคะ
นะฮะ ใช่ ใช่ก็เลยถามต่อไปว่าแล้วแบมแบม ก็อต เซเว่น เนี่ยคนไทยที่ไปเป็นบอยแบนด์เกาหลีกล่าวในสัมภาษณ์นิตยสารแพรว่าเวลาเหนื่อยหรือว่าท้อเนี่ยจะฟังเพลงของน้าแอ๊ดน้าแอ๊ดรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
นี่น้าแอ๊ดก็บอกว่าเขาก็คงจะ โตมากับเพลงคาราบาวหรืออาจจะเคยได้ฟังนะฮะแต่สไตล์เขาเนี่ยดูเป็นแนวฮิปฮอปแรปเปอร์นะก็ไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะรู้จักเราด้วยนะแต่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นความชอบส่วนตัวของเขานะครับอย่างผมเองก็ชอบเพลงลูกทุ่งนะชอบลูกทุ่งนะ
อืม อืม ใช่
แต่เราทำเพลงร้องเพลงเพื่อชีวิตเฉยๆอืม
เออแต่จริงๆแล้วคือน้าแอ๊ดคือชอบลูกทุ่งใช่นะคะ
ก็ชอบลูกทุ่งเหมือนกันครับ
แล้วก็ นักข่าวก็ถามต่ออีกว่าปกติเนี่ยนะแอดฟังแนวอื่นๆไม่แบบเกาหลีเคป๊อปเพลงแรปเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะแอดก็บอกว่าจริงๆฟังหมดเลยครับฮิปฮอปอะไรเงี้ยผมก็ฟัง
ครับ
เพราะว่าเราทำเพลงก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมอะเนาะอย่างเพลงแรปสมัยนี้เนี่ยฟังนะแล้วก็เคยมีโอกาส
อืม
featuring กับหลายๆคนด้วยอย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยปีที่แล้วก็กับคุณกอล์ฟ Fucking Hero ก็เคยทำผลงานเพลงด้วยกันด้วยนะคะ
ครับผม อ่า
แล้วก็นักข่าวก็ถามอีกว่าเพลงของเราเนี่ยได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคนรู้สึกยังไงบ้างโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าน้าแอดก็ตอบมานะคะว่าดีใจนะคะที่เราทำเพลงแล้วเนี่ยมีคนเห็นความสำคัญ
ครับ อืม
เพราะว่าเพลงเพื่อชีวิตเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยเนาะเราก็เขียนขึ้นมาจากชีวิตจริง
อืม
ก็จะมีแรงบันดาลใจให้คนเนี่ยเอาไปเป็นขวัญกำลังใจนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเพลงเนี่ยนะมันก็คืองานศิลปะแขนงหนึ่งนั่นแหละนะคะ
อื ม
แล้วเขาก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเพลงสมัยก่อนเนี่ยนะคะที่ชื่อว่า Tie a Yellow Ribbon Round the Oak the Old Oak Tree นะคะคือเหมือนแบบเอาเอาริบบิ้นอะสีเหลืองอะไปผูกไว้รอบๆต้นโอ๊กเนี่ยนะคะเป็นเพลงฝรั่งเพลงหนึ่งซึ่งนานมากแล้วนะคะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนื้อหาเนี่ยนะมันเกี่ยวกับนักโทษที่ติดคุกสามปีแล้วก็มีแฟนนะคะเขาก็เล่ากับคนขับรถขณะที่นั่งรถกลับบ้านเหมือนแบบตอนออกจากคุกออกมาแล้วนะคะว่า
อือฮึ
ผมเนี่ยบอกแฟนของผมว่า ถ้ารอไม่ไหวไม่เป็นไรแต่งงานไปได้เลยแต่ถ้าจะรอนะให้เอาริบบิ้นสีเหลืองอะไปผูกที่ต้นโอ๊กใหญ่ๆกลางเมืองเลยแล้ววันนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาได้กลับมาบ้านหายไปสามปีนะพี่แอมนะเขาก็เห็นริบบิ้นสีเหลืองเนี่ยเต็มต้นไม้ในเมืองไปหมดเลยนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยเพลงนี้ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการรอคอยแล้วก็
อืม ครับผม ครับ อืม
เป็นแรงบันดาลใจจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองเขาบอกว่า
อ๋อ
เพลงมันมีความหมายนะมันซ่อนอะไรไว้ในงานเพลงเหล่านั้นเสมอนะคะเพราะฉะนั้นการที่น้องแบมแบมเนี่ยเขา
ครับผม ครับ
คิดแบบนั้นเนี่ยก็ถือว่าเพลงของคาราบาวเนี่ยเป็นเพลงที่ให้กำลังใจยามท้อถอยผมดีใจนะที่สมัยนี้เนี่ย คนไทยหลายคนมีโอกาสไปแสดงความสามารถต่างชาติไปโด่งดังที่เกาหลีเขาบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ยเชียร์เลยครับอื้
ครับ โอ นะครับ
ม
แล้วก็น้องแบมแบมเนี่ยทิ้งท้ายไว้นะครับ บอกว่าอยากจะร่วมงานด้วย
อืม
ถามพี่แอ๊ดเลย พี่แอ๊ดรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
พี่แอ๊ดก็บอกว่ายินดีเลยครับ บอก เจ วาย พี ด้วยนะครับ บอกค่ายให้ติดต่อมาได้เลย
อ่า
ยินดีมากนะ
<laughs> ค่ะ
ถามว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานเนี่ยจะทำแนวไหน ผมก็แล้วแต่แบมเขาเลยนะครับ ให้โอกาสแสดงความสามารถแล้วก็ศักยภาพแบบเต็มที่ไปเลย
เออ
ยินดีมากครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ก็อยากจะอืม นะ ถามน้าแอ๊ดต่อว่าฝาก อะไรถึงแบมแบมไหมที่ชื่นชอบในผลงานของเรา
อืม
เขาบอกว่าขอให้น้องอ่ะ รักษาคุณภาพนะครับ แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศ เป็นที่รักของคนทั้งโลกเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามผลงาน ถ้ามีโอกาสหวังว่าจะได้ร่วมงานกัน ขอบคุณมากๆเลยครับนี่
นี
อันนี้เป็น่ เป็นบทสัมภาษณ์นะฮะ
บทสัมภาษณ์ค่ะ
จากน้าแอดที่
ของน้าแอดเออ
มีความรู้สึกที่ดีๆอ่ะให้กับแบมแบมนะครับเป็นความรู้สึกที่ดีๆที่ต่างวัยแล้วก็เรียกว่าต่างขั้วกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าใครจะไปคิดว่าลุคแบบเนี้ยก็จริงๆแล้วลึกๆแล้วเขาก็มีเพลงเพื่อชีวิตนี่แหละเป็นกำลังใจให้นะครับเวลาที่ท้อเวลาที่อะไรหลายๆอย่างในชีวิตก็นึกถึง
อืม อืม อืม
โอ้โหน้าแอดก็เนาะ
เพลงของคาราบาวนั่นเองนะน้าแอดก็ยินดี
ก็สรุปแล้ว คุณผู้ชมรอดูแล้วกันว่าทั้งคู่เนี่ยจะได้มีโอกาสมาร่วมงานกันไหมนะครับผมเองก็เป็นแฟนคลับของคาราบาวนะ
จะมีโอกาสไหมเนาะอืม ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนที่แนวเพื่อชีวิตนะ
อืม
มารวมกันโอ้โหน่าจะน่าจะดีอ่ะเออครับผม
ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานจริงๆ ก็คิดว่าจะเป็นผลงานเพลงที่ดีอีกหนึ่งงานเพลงเลยแล้วก็คาดว่าน่าจะแบบโด่งดังเปรี้ยงปร้างมากๆด้วยนะคะยังไงก็
ครับผม อืมอ่ะเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้เชียร์เชียร์ให้
เออเชียร์แหละละกันนะคะ เราติดตามนะคะ
ไทไท Mouth to Mouth